สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่มีเจ้า Toyota Hilux ไทเกอร์ D4D มานำเสนอนะครับ อันนี้เป็น D4D 2.5 ตัว E นะครับ บอดี้ปี 2003 หรือปี 2546 นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานปกตินะครับ คอนโซลสวยสะอาดนะครับ ได้รถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับนี่ ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์170,000นะครับ แอร์เย็นลมแรงครับ เปิดครับ คอนโซลสวยครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ รถสะอาดครับ เบาะสะอาดครับ เนี่ยฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ ไฟเพดานติดนะฮะ นี่ครับ ได้รถติดเดิมนะครับ แถวหลังก็สะอาดสะอ้านน่านั่งนะครับ นี่ฮะมองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับ ได้รถสะอาดเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ครับเดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์นะครับ ครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะครับ รหัสเครื่อง 2KD นะครับ แรงจัดประหยัดจริงนะครับ กับ Toyota 2KD ครับ นี่ฮะคันหน้าเดิมๆ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนนะครับ ครับเครื่องนุ่มๆเลยครับผม ได้ฝากระโปรงแท้โรงงานนะครับตะเข็บเดิมนะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับ รถคันนี้ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆครับ ทางไกลสบายๆนะครับ ครับเดี๋ยวปิดฝากระโปรงและพาชมรายละเอียดรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับ เอกสารชุดออนไลน์ครบครับ รถทุกคันมีเอกสารครับกับเจ้า ไทเกอร์ D4D 2.5E นะครับนี่ฮะ ไฟรอบคันออกครบนะครับ สีสวยใสรอบคันนะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังเลยครับผม ได้ล้อแม็กขอบ 15 นะครับล้อแม็กเดิมๆนะครับยางดี4เส้นนะครับ บ้านท้ายหล่อๆครับ สวยใสรอบคันครับผม มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ ราคา 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อ 089 431 7199 นะครับ 089 431 7199 นะครับ หรือแอดไลน์ 089 431 7199 นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ หรือเฟซ